ปีที่แล้วตอนรับโคบี้เข้ามาแรกๆอ่ะไม่เข้าใจนะทำไมโคบี้ชอบทำตัวลับๆล่อๆที่แท้เป็นนาคสายลับ หลายคนอาจจะคิดว่าโคบี้กับเบิ้ลเขารักกันมาก แต่ตอนแรกที่เจออ่ะโคบี้กลัวเบิ้ลมากเลยนะคะ ตัดภาพมาที่ปัจจุบันค่ะ เรียกได้ว่าติดหนึบติดหนับ แล้วผ่านไปสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือโคบี้ตัวเล็กมากทุกคนดูดิตัวแค่นี้เองอะและเขามีระบบป้องกันตัวนะคะ เวลาพี่เบิ้ลเดินมาเขาจะทำตัวแข็งค่ะ แบบพรางตัวแล้วก็ค่อยๆวิ่งหนี แล้วเราเพิ่งทำคลิปล่าสุดไปว่าโคบี้อะไม่กลัวพี่แหนมเนืองทั้งที่ทุกคนกลัวพี่แหนมเนือง พอย้อนกลับมาดูคลิป เอ้าเขาสนิทมาตั้งแต่แรกๆเลยนี่โคบี้ไม่กลัวพี่เนืองเลยอะแล้วโคบี้เข้าหาสาวๆเก่งด้วยนะเนี่ยพี่ปากหม้อโคบี้ก็รู้จักเข้าหาเขาเหมือนกันค่ะ ตอนมาแรกๆเราให้น้องนอนแยกห้องน้องเบิ้ลก็มาเฝ้าน้องตลอดเลย แล้วเราไปย้อนดูอะทุกคนล่าสุดคือแบบชอบขู่โคบี้ตอนเด็กแบบก็ชอบขู่โคบี้มาตั้งแต่เด็กเลยอะเห็นปะมันเหมือนกับว่าถ้าเราข่มได้ตั้งแต่แรกอะมันก็จะเป็นแบบนั้นในระยะยาวด้วยอะทุกคนดูดิล่าสุดนะคะ1 ปีผ่านไปก็ยังขู่น้องอยู่เหมือนเดิมค่ะ นี่แล้วกับพี่มอก็ยังครองตำแหน่งหลานรักนะคะ นี่แล้วเจเจเนืองที่เขาไม่ยอมใกล้ใครเขาก็ยอมนั่งข้างโคบี้นะทุกคน ส่วนกับพี่บับก็ยังตามติดแบบนี้อยู่ทุกวันนะคะ นี่แล้วคลิปล่าสุดชัดเลยว่าเป็นนาคสายลับพรางตัวมาค่ะ